นะครับ สวัสดีครับคุณพี่ครับมาจากที่ไหนครับ
ครับสวัสดีครับ มาจากจังหวัดตรังครับผม
มาจากจังหวัดตรังนะครับอันนี้เป็นเคสที่ถือว่านะครับเป็นเคสที่ขายยากนะครับ
ครับผม
แล้วก็วิธีนะครับ การนำเหรียญนะครับ ไปฝังนะครับ ไปทำพิธีอ่าที่เขาเรียกว่าถอนอาถรรพ์นะครับ ที่ทำอย่างไรแล้วเห็นผลยังไงครับ
ครับผม
คุณพี่ท่านนี้นะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ
คือ มันมันจะมีคนมาอยู่บ่อยๆอ่ะ
ครับ
มาแล้วมาดูดูคนที่ไม่ใช่ก็ไม่ชอบก็กลับคนไม่ใช่ก็ไม่ชอบก็กลับ
ครับ ก็ก่อน ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นประกาศขายนานไหมครับ
ก็หลายปีแล้ว
หลายปี
ครับ
สิบสิบปีถึงไหมครับ
เป็นเป็นสิบกว่าปี
เป็นสิบกว่าปีนะครับ
ครับ
เคสนี้นะครับ ขายยากมากนะครับ
ใช่แต่ยาก
หลังจากมาทำพิธีกับหลวงพ่อ
ก็
ก็ทำตามตำรา
ตามตำรานะครับแล้วก็เสริมเสริมไปอีกช่วงหลังนะ
ครับ
ติดต่อเสริมไปเสริมไปก็สุดท้ายก็ ก็มีคนมาอยู่เรื่อยๆสุดท้ายก็
ยังไม่จบ
ยังไม่จบอีกนะก็หลายเดือนนะครับ
ยังไม่จบ ครับ เลยทำ
แล้วก็เลย
ตามที่คลิปแนะนำก็คือ
ทำที่ทางนี้แนะนำไป
ครับ
และทำถูกต้องแล้วเรา
เรื่องการถอนอาถรรพ์เนาะใช้เหรียญหลวงพ่อนะเหรียญรุ่นแรกนะครับ
ครับ แก้เหรียญของพ่อนะครับ ฝัง
ครับ
ที่บ้านแล้วก็ทำพิธีคือทางนี้ว่ายังไงก็ก็ทำอย่างนั้นตลอด
ครับ
นะ ทำตักบาตรทุกวันนะกรวดน้ำทุกวันทำอะไรทุกวัน
ครับ
แล้วมีความมุ่งมั่นต้องคาถาอะไรต่างๆเนี่ยก็ทุกวัน
ครับผมก็สรุปแล้วนะครับ
นะ
จบแล้วนะครับ
ก็สรุปแล้วก็ตอนนี้ก็คือจบแล้วมัดจำแล้ว
ครับผมจากสิบกว่าปี
จากสิบกว่าปีนะครับ
นะครับทำครั้งแรกนะครับ น่าจะติดอะไรหลาย ๆ อย่างไม่รู้นะครับ กระเตื้องขึ้นแต่ไม่จบ
ก็บอกไม่ได้แต่ไม่จบ
ครับผมสุดท้ายมาทำด้วยการนำเหรียญ
นะครับมาสุดท้ายก็คือจบ นะเหมือนไปฝัง
นะครับไปฝังนะครับ
ครับ
ตามตำราหลวงพ่อนะครับสุดท้ายแล้วจบ
ตามตำรา นะครับว่าก็จบ
นะครับจากสิบกว่าปี
ใช่
นะครับ ขอบคุณครับ
ก็วันนี้ก็เลยได้มาเนี่ยมา ทำบุญอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม ครับผม วันนี้ก็ได้กลับมาที่วัด
ทำบุญทำทานที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
นะครับ
ครับแล้วก็จะถวายปัจจัยนะครับ
ครับผม ครับผม
ส่วนหนึ่งเป็น
ครับผม
ให้วัดนำไป บูรณะนะครับปฏิสังขรณ์เพื่อให้ความเจริญเกิดขึ้น
ครับผม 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 วันนี้ก็มาออกโรงทานด้วยนะครับ เหมาข้าวไข่เจียวร้อยห้าสิบกล่อง
ครับ
นะครับ
พร้อมกับไตปลาแห้ง
พร้อมกับไตปลาแห้งนะครับมาร่วมบุญกับทางวัดนะครับอาหารใต้เลยนะครับขอบคุณครับ
ครับของปากใต้นะครับอาหารปากใต้ นะครับโอเคครับผม